สายลงทุนชอบการเงินอยากเล่นหุ้น เรียนสาขาอะไรดี ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนอาจจะกังวลในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในแต่ละวันทำให้บางคนนะคะ เริ่มสนใจในเรื่องของการลงทุนบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น การลงทุนในกองทุนต่างๆ หรือจะเป็นการจัดการเงินให้ได้รับผลตอบแทนมากที่สุด เพราะเรื่องของการบริหารจัดการเงินนั้น มีความสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ วันนี้พี่ลูกนัดมี 3 หลักสูตรของม.กรุงเทพ ที่ตอบโจทย์น้องๆสายลงทุน ซึ่งแต่ละสาขาจะมีความโดดเด่นและความถนัดที่แตกต่างกันไป จะมีสาขาไหนที่น่าสนใจบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ พอพูดถึงเรื่องของการลงทุนทีไรค่ะ น้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะน่าเครียดทุกทีเพราะดูเป็นอะไรที่เข้าถึงยาก มีแต่ทฤษฎีทั้งนั้น วันนี้ค่ะพี่ลูกนัดจะพาน้องๆทุกคนไปรู้จักกับคณะที่ตรงสายกับคณะแรก นั่นคือคณะเศรษฐศาสตร์และการลงทุน ซึ่งคณะนี้นะคะน้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ประยุกต์ เพื่อนำหลักการทางเศรษฐศาสตร์ มาใช้ตัดสินใจในชีวิตประจำวันค่ะ ถ้าพูดกันง่ายๆนะคะ เรียนคณะนี้เนี่ยน้องๆจะได้เข้าใจเห็นภาพกว้าง และสามารถวิเคราะห์เทรนด์เศรษฐกิจทั่วทุกมุมโลก น้องๆสามารถวิเคราะห์แนวโน้มเศรษฐกิจ และผลกระทบของปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อระบบเศรษฐกิจและการลงทุน เช่น อัตราดอกเบี้ย อัตราเงินเฟ้อ นโยบายการเงินการคลังของรัฐบาล ตลอดจนถึงนโยบายการค้าระหว่างประเทศ เป็นต้นค่ะ จบไปแล้วนะคะ น้องๆ สามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนักวางแผนการลงทุนหรือ IP นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ ผู้แนะนำการลงทุนหรือ IC นักวิเคราะห์เศรษฐกิจ นักลงทุน ผู้จัดการกองทุน นักวิเคราะห์การลงทุน นักวิเคราะห์ความเสี่ยงทางการเงิน และวานิชธนากร หรือที่ปรึกษาทางการเงินเป็นต้นค่ะ ไม่จบสายคำนวณสามารถเรียนได้ไหมคำตอบก็คือสามารถเรียนได้แน่นอนค่ะ เพียงแค่น้องๆนะคะ ไม่ปิดกั้นวิชาคำนวณหรือวิชาคณิตศาสตร์ เพราะว่าคณะนี้เนี่ยน้องๆจะต้องอยู่กับตัวเลข แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าน้องๆสามารถใช้เครื่องคิดเลข หรือเครื่องมือต่างๆ ในการคำนวณ เพื่อนำผลจากการคำนวณนะคะ ไปวิเคราะห์ต่อยอดต่อไปค่ะ เรียนคณะนี้ได้เล่นหุ้นไหม ขึ้นชื่อว่าคณะเศรษฐศาสตร์และการลงทุน น้องๆจะได้ฝึกลงทุนในหุ้นอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อน้องๆเข้ามาเรียนแล้วนะคะ น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนในหุ้น พื้นฐานการอ่านงบ พื้นฐานการลงทุน การหาแนวรับ แนวต้าน การสร้างเส้น moving average และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนทั้งหมดไปวิเคราะห์หุ้นได้ นอกจากนี้นะคะน้องๆจะได้ฝึกเทรดหุ้นจริง จากการเทรดหุ้นจำลอง เพื่อฝึกการวิเคราะห์ พร้อมกับการใช้เทคนิคการเทรดหุ้นให้เป็นมืออาชีพ เมื่อน้องๆนะคะ ฝึกจนเชี่ยวชาญแล้ว ก็สามารถเปิดพอร์ตลงทุนจริงได้เลย มากันที่อีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจค่ะสำหรับสาขาการวางแผนการเงินและการลงทุน คณะบริหารธุรกิจ ซึ่งสาขานี้นะคะน้องๆจะไม่ได้เรียนแค่การลงทุนเพียงอย่างเดียว แต่น้องๆนะคะจะได้เน้นในส่วนของการวางแผนการเงินแบบองค์รวมด้วยนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะ ถือเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ในยุคนี้เลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเกิดสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เรายิ่งจะต้องมีทักษะในเรื่องของการวางแผนการเงิน เพื่อให้การเงินของเรานั้นมีความมั่นคง และพร้อมรับมือกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ในสาขานี้นะคะน้องๆจะได้เรียนเจาะลึกเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนทุกรูปแบบ รวมไปถึงทักษะของการวางแผนการเงินครบทุกด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวางแผนจัดการกระแสเงินสด วางแผนการลงทุน วางแผนประกัน วางแผนภาษี วางแผนเกษียณอายุ และวางแผนส่งต่อมรดกให้ลูกหลานค่ะสำหรับจุดเด่นของสาขานี้นะคะ นั่นก็คือน้องๆสามารถสอบใบประกอบวิชาชีพ CFP ได้ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ โดยจะได้รับการยกเว้นการอบรมค่ะ เพราะว่าเนื้อหาของการอบรมนะคะ จะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในหลักสูตร ที่น้องๆจะได้เรียนในสาขานี้นั่นเอง และนอกจากนี้นะคะยังสนับสนุนให้น้องๆทุกคนนะคะ ได้สอบใบประกอบวิชาชีพ IC License ก่อนเรียนจบอีกด้วยค่ะ โดยสาขานี้นะคะจะเรียนทั้งหมดแบบ 2 ภาษานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอาจารย์ประจำและอาจารย์พิเศษที่มีใบประกอบวิชาชีพ CFP และวิทยากรมืออาชีพด้านการวางแผนการเงินและการลงทุน มาร่วมสอนน้องๆในหลักสูตรนี้อีกด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะน้องๆสามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนักวางแผนการเงินหรือ CFP นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ ผู้แนะนำการลงทุน นักวางแผนการลงทุน นักลงทุน และเจ้าของธุรกิจเป็นต้นค่ะ สาขาวางแผนการเงินและการลงทุน ต่างจากคณะเศรษฐศาสตร์และการลงทุนยังไงบ้าง ถ้าอธิบายกันง่ายๆเลยนะคะ สาขาการวางแผนการเงินและการลงทุน จะเน้นในส่วนของการวางแผนการเงินแบบครบวงจร ที่ไม่ได้เรียนเฉพาะเรื่องของการลงทุนเพียงอย่างเดียว ส่วนคณะเศรษฐศาสตร์และการลงทุนนะคะ จะเน้นให้น้องๆค่ะ ได้เห็นภาพกว้างของหลักการทางเศรษฐศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการลงทุนหุ้น กองทุนรวม ซึ่งน้องๆนะคะ สามารถประยุกต์การลงทุนที่น้องๆชื่นชอบได้อีกด้วยค่ะ พูดถึงเรื่องการลงทุนไปแล้ว การวางแผนการลงทุนไปแล้ว เรามาต่อกันที่เรื่องเงินอีกหนึ่งรูปแบบกันดีกว่าค่ะสำหรับสาขาการเงินคณะบริหารธุรกิจค่ะ ใครๆก็รู้ใช่ไหมคะว่าเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ
การเงินถือเป็นหัวใจสำคัญของทุกองค์กร การบริหารจัดการเงินจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกองค์กรสามารถแข่งขันและอยู่รอดได้ ซึ่งสาขาการเงินจะสอนให้มีความรู้คู่กับความเข้าใจด้านการเงินครบรอบด้าน เจาะลึกการเงินทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการบริหารความเสี่ยง การลงทุน เทคโนโลยีที่จะช่วยจัดการด้านการเงิน เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ สาขาการเงิน น้องๆจะได้เรียนกับผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทฟินเทคชั้นนำที่จะมาร่วมออกแบบการเรียนการสอนในห้องเรียนผ่านเวิร์กช็อปต่างๆ อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะน้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับการเงินส่วนบุคคล และการเงินขององค์กร รวมทั้งเทคโนโลยีทางการเงินทำให้เราได้เรียนรู้การเงินครบรอบด้านทุกรูปแบบอีกด้วยค่ะ
เมื่อน้องๆมาเรียนที่สาขาการเงินแล้ว น้องๆยังจะได้รับ connection จากเครือข่ายรุ่นพี่ศิษย์เก่า ที่ทำงานทั้งในภาครัฐและเอกชน กลับมาร่วมแชร์ประสบการณ์ และให้ความรู้กับสายงานของน้องๆ ถึงในห้องเรียน พร้อมนำไปต่อยอดกับอาชีพในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ โดยสาขานี้นะคะยังมีโครงการติวสอบ IC License เพื่อสร้างความพร้อมให้น้องๆนะคะ ก้าวเข้าสู่วิชาชีพก่อนใคร โดยเนื้อหาที่ใช้สอบทั้งหมดนะคะ จะเป็นเนื้อหาที่น้องๆจะได้เรียนในหลักสูตรนี้นั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงสายงานของสาขาการเงินนะคะ แบ่งออกเป็น 6 สายงาน เพื่อให้น้องๆได้เห็นภาพชัดขึ้น ดังนี้ค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่ชื่นชอบในเรื่องของการเงินการลงทุน สามารถเลือกเรียนสาขาที่ตนเองสนใจได้เลย ดูข้อมูลหลักสูตรเพิ่มเติมได้ที่ www.bu.ac.th แล้วมาเป็นเด็กม.กรุงเทพด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย